สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาจากสยามครับ วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการมาจากสยาม เกี่ยวกับการไลฟ์สดด้วย
จ้ะ
ครับ
ในทีเดียวเลย เพราะว่าด้วยภารกิจเร่งด่วน
ครับ
มาจากที่ข่าวที่ทุกคนเห็นอยู่แล้ววันที่
โอ้โหดังมาก
อืม
22ดังระดับประเทศและดังระดับโลก
อืม
ซึ่งมันมีผลกับประเทศไทยค่อนข้างรุนแรงถึงรุนแรงมาก
ครับ
แล้วก็ด้วยเวลาอันใกล้ๆเนี่ยด้วยเวลาใกล้ๆเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ย มันจะมีดาวดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้โลกมากเข้ามาขยับมาใกล้โลกที่สุดคือดาวเสาร์
ดาวเสาร์
ดาวแห่งการทำลายล้าง ดาวแห่งการที่ ไปที่ไหนก็เกิดการประหัตประหารไปที่ไหนก็เกิด เรื่องรุนแรงต่างๆมากมายตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย
ครับ
แล้วก็ในหลักวิชาของโหราศาสตร์จีนที่ว่าด้วยเรื่องดวงดาวเนี่ย มันก็มีผลเหมือนกัน คือไม่ว่าจะจากโหราศาสตร์ไหนเนี่ยถ้ายึดตามตำราโบราณดั้งเดิมที่ไม่ได้แต่งกันขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องต่างๆก็จะเข้าไปในแนวเดียวกันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงของเวลานับตั้งแต่ วันนี้ไป
วันนี้เลย
นับตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย ทุกคนเนี่ย จะเจอกับสภาวะที่คาดไม่ถึง หลายๆอย่าง
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่น นับจากวินาทีนี้ไปเลยตั้งแต่ไลฟ์สดเนี่ย คุณอาจจะเจอ พลังงานเก่าๆร้ายๆ
อืม
เช่นหนี้สินเก่าๆที่เคยไม่เคยคืนเขาอาจจะเจอเขาทวงกระหน่ำอย่างรุนแรง
อืม อืม
หรือหนี้บัตรเครดิตเก่าๆ
อืม
ที่คุณคิดว่ารอดพ้นไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณอาจจะเจอสภาวะนั้นได้อย่างรุนแรงหรือ หนี้สินในการลงทุน ต่างๆ
ครับ
ที่เคยมองข้ามไปแล้วยังไม่ได้จ่ายเนี่ย
จะกลับมา
ก็อาจจะถูกดวนทวงอย่างรุนแรงณช่วงเวลานับตั้งแต่ตอนนี้ไป
อืม
ด้วยที่ว่าเรื่องพลังงานต่างๆเนี่ย มันเริ่มเข้าสู่สภาวะการตั้งต้นใหม่พร้อมกับเอาเรื่องเก่าด้านมืด ทวีคูณระดับ2คือมันจะโผล่มาแบบรุนแรงมาก ในทางตรงกันข้ามคือในดีมีเรื่องร้าย
ต้องเป็นเรื่องดี
มันก็จะมีเรื่องดีแบบสุดๆอยู่ด้วยกันเสมอ
อืม
ในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานเนี่ยก็ จากที่เราคำนวณเอาไว้ และอย่างที่ใครเป็นสมาชิกรายการมาจากสยามเนี่ย เราถ้าคุณจำได้เราเคยพูดไว้ในเรื่องของ คุณทักษิณที่กลับมาเนี่ยทักษิณชินวัตรที่กลับมา
อืม
เราเคยได้บอกไว้ว่าเขาจะได้กลับบ้านแต่เมื่อครบ17 ปี
พอดีเลย17 ปี
มันไม่ใช่พอดีใครที่เรียนเหมาซานล่าสุดอ่ะวิชาปัวหยี่แปดสอนเต๋าเหมาซานล่าสุดจะรู้ว่าทำไมถึง17 ปี นึกออกไหมทำไมถึง17 ปี เพราะเขากระทบในตำแหน่งตามดวงเขา 7 วัน
7 7
7 เดือน
7
เดือน
7 ปี
เดือน 7 ปี 17 ปี
อื
อืม
ม
ใช่ไหมเขากระทบบ้านเขาดั้งเดิมทั้งหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานร้ายจะหายไปเมื่อครบ
อืม
17 ปี
อ๋อ
อืม
ที่เราเคยได้บอกไว้ว่า มีหลายๆคนก่อนหน้านี้ถามมาว่าทักษิณจะได้กลับบ้านไหมเรายืนยันกับทุกคนเลยว่าได้กลับ และทุกคนยืนยัน และทุกคนก็ถามกลับมาหาเราอีกว่าได้กลับเมื่อไหร่เราบอกว่าได้กลับปีเนี้ย ในขณะที่หลายๆคนหลายๆกระแส
ไม่ได้กลับ
ไม่มีใครกล้าทายว่าได้กลับ
อ่า เพราะแผนสูงมากเราไม่ได้
เราบอกว่าเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเราไม่มีเหลืองไม่มีขาวไม่มีแดงไม่มีส้มไม่มีอะไรงั้น เราว่าในเรื่องพลังงานตามความเป็นจริง เราจากการที่เราดูดวงของ ทักษิณชินวัตรเนี่ย เราดูแล้วว่าเขาเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้กลับบ้านในปีนี้ ค่อนข้างสูงและในช่วงเวลานี้ด้วย
อืม
ในช่วงเวลานี้ด้วย ก่อนหน้าเนี่ยเราคิดว่าเขาจะกลับมาในช่วงของ ประมาณวันก่อนวันที่ 12 สิงหา วันเฉลิมพระชนมพรรษา
อืม
เนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกว่าเราดูดวงเราก็ต้องดูทุกอย่างในโลก
ใช่ ค่ะ
ดูทุกพฤติกรรม ของคนทุกคนการดูดวงที่ยากที่สุดของอนาคตเนี่ยเพราะตอนอนาคตมันว่าด้วย นอกจากวันเวลาแล้วเนี่ยยังมีตัวผันแปรในเรื่องของคนตัวผันแปรในเรื่องของหลายๆอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือคน
อืม
การผันแปรของคนกับสภาวะต่างๆตอนนั้นน่ะเรามั่นใจเลยว่าทักษิณได้กลับในเดือนสิงหาแน่ ต้นเดือนสิงหาแน่ หลายๆคนถามเราว่าประมาณวันไหนเราบอกว่าไม่น่าเกินวันที่9สิงหาได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเกินวันที่9สิงหาไปแล้วเนี่ยคดีเขาเนี่ย ในลูกอภัยของในวันที่12สิงหาก็จะไม่ได้
ไม่ทันอืมไม่ได้
นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์เอาไว้แต่ว่าเขากลับในเดือนสิงหาแน่เราพูดยืนยันเลย
อืม
เดือนสิงหาเนี่ยคือกลับก็ได้กลับเลยถ้าไม่ได้กลับก็คืออีกยาวเลย
อืม
อืม
เราพูดไว้กับหลายๆคนที่ใครเจอหน้าเราเนี่ยจะรู้ทุกคนเลย แล้วก็มีบางคนอัดคลิปที่เราพูดไว้ด้วยก็มี
อืม
ด้วยเหตุผลตอนนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเดือนสิงหา เพราะว่าเดือนกันยาเนี่ยจะเป็นเข้าสู่สภาวะการเปลี่ยนแปลงของพลังงานโลกในหลักของสายทุกวิชาทุกวิชาเลย และที่สำคัญที่สุดคือเดือนตุลาที่จะถึงเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย เป็นอริอยู่ในเดือนตุลาค่อนข้างรุนแรง
อืม
สังเกตดูทุกความเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองทุกการเปลี่ยนแปลงสูญเสียผู้นำระดับประเทศที่เป็นหล่อหลวมจิตวิญญาณระดับใหญ่เนี่ย
ตุลานะ
มักจะเดือนตุลาเท่านั้น มักจะเดือนช่วงตุลาเท่านั้น
ครับ
และก็ตุลาปีนี้มีปรากฏการณ์ที่อันตรายมาก ก็คือมีปรากฏการณ์ราหูอมพระอาทิตย์ต้นเดือน
เดือนตุลาเนี่ยเลยอาจารย์
เดือนตุลานำซ้ำราหูอมพระจันทร์ปลายเดือน
พระจันทร์
อุ้ย
ในเดือนเดียวกัน
ในเดือน
เดือน
เลยในราศี
เดียวกัน
เดียวกัน
นี้ด้วย
เดือนเดียวกันมีสองราหูเลยเหรออาจารย์
ใช่มีแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าตามโหรหลายๆคนที่ดูดวงไทย เขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาห
อืม
ลักขนาดใหญ่ได้
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดถ้าคุณศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทย พร้อมกับผังเมืองไทยดั้งเดิม
อืม
พร้อมกับคุณศึกษาวิชาพราหมณ์โบราณ
อืม
พร้อมกับคุณต้องศึกษาวิชาดาราศาสตร์ด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องเข้าใจเรื่องพิธีกรรมในการวางผังเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะไขรหัสอย่างที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้ในศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ 1 วิชาโหราศาสตร์ไทย
ครับ
2 ความรู้ในเรื่องของพราหมณ์ 3 ความรู้ในเรื่องของผังเมือง
อืม
4 ความรู้ในเรื่องดวงดาว 5 ความรู้ในเรื่องพิธีกรรม
โอ้โห
คุณจะต้องมีความเข้าใจอย่างละเอียดอ่อนทั้ง
หลายแขนง
5 หลักการนี้ คุณถึงจะเข้าใจว่าเดือนตุลาที่เกิดปรากฏการณ์เนี่ยมันดี
อืม
ทุกคนเนี่ยรับประกันเลยจะทายว่าไม่ดีหมด
อ่า
ทุกคนจะทายว่าไม่ดีหมด แน่นอน 1,000,000%
อืม
โหราโขนทุกคนจะทายว่าไม่ดีหมด เนื่องจากว่าเกิดราหูอมจันทร์ราหูอมพระอาทิตย์ในเดือนเดียวกัน
เหมือนกัน
และอยู่ในราศีที่เป็นราศีไม่ดีที่สุดของประเทศ
อืม
แต่ด้วยปราชญ์ในสมัยอดีตที่สร้างดวงประเทศ ที่สร้างดวงประเทศ เขาคำนวณไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์นี้ไว้ตลอดเวลา ก็คือเขาคำนวณวงรอบนี้อยู่ตลอดเวลา ทุกการเปลี่ยนแปลงผู้นำระดับประเทศ ก็คือระบอบสูงสุดของประเทศไทยคือระบอบกษัตริย์เนี่ย เขาวางไว้ให้วันเวลาเนี่ยหนุน กษัตริย์ ให้วงรอบเนี่ยมันเข้ามาหนุนกษัตริย์องค์ใหม่ อยู่ยุคสมัยเมื่อสมัยร.9ก็เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดคุณดอนมองย้อนกลับไป พอมาสมัยรัชกาลที่10เนี่ยก็มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้
อืม
ในช่วงเดือนตุลา มีราหูอมพระจันทร์ราหูอมพระอาทิตย์แล้วดี ในราศีนี้นะวงเล็บเลยว่าดี เนื่องจากว่าเกิดการรวมตัวกันของสุริยันและจันทรา สุริยันและจันทราในวิชาโหราศาสตร์ไทยกับวิชาโหราศาสตร์ของพราหมณ์กับดาวจริงบนท้องฟ้าเนี่ย เขาได้บอกว่า มนุษย์เนี่ยอยู่ภายใต้กฎของกาลเวลา โดยมีสุริยันและจันทราเป็นตัวกำหนด ก็คือกลางวันกลางคืน
อ่าฮะ
เป็นตัวกำหนด ตัวที่ทำให้อยู่เหนือสุริยันและจันทรากลางวันและกลางคืนมีราหูตัวเดียว ที่มีพลังสามารถกลืนกินสุริยันและจันทราได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นราหูได้เป็นอสูรเทพที่ยิ่งใหญ่มาก ในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ เกี่ยวกับเรื่องการกลืนกินกาลเวลา แม้กระทั่งหน้าการเนี่ยก็ยังทำเป็นเทพอสูรในเชิงของกึ่งราหู ที่เป็นตัวกลืนกินกาลเวลาด้วย เพราะฉะนั้น ราหูเนี่ยในหลักความเชื่อของพราหมณ์เกี่ยวกับเรื่องดวงดาวเนี่ย คือสามารถกลืนกินกาลเวลาอยู่เหนือกาลเวลาได้
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผังเมืองประเทศไทย ใช้คำนี้นะผังเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ต้องใช้คำนี้
อ่า
ผังเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งอยู่บนเส้น ที่หวังพึ่งพลังของราหู
อ๋อพึ่งพลังราหูเลย
อันนี้คนไม่รู้นะ
อืม
น้อยและไม่เคยมีใครพูดถึงด้วย
อืม
นักวิชาการลองไปค้นคว้าดูหรือนักวิชาการอาจจะเคยค้นคว้าแล้วเจอมาแล้วแต่เขาอาจจะไม่พูด
ลอง
ผังเมืองเราเนี่ยถ้ายึดประธานก็คือพระแก้วมรกตเนี่ย
ราหู อืม
อยู่บนกำลังของราหูในช่วง12องศาพอดี ราหูเนี่ยมีกำลังอยู่บนเส้นแบ่งครึ่งของโลก อยู่ในระยะเวลาความในระยะของความห่างที่12องศา ราหูถึงมีกำลัง12 ราหูเนี่ยถึงมีกำลังอยู่ที่12เนื่องจากจุดนี้แหละเนื่องจากจุดนี้ที่ราหูมีกำลัง12แล้วก็เส้นการตั้งผังเมืองกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
อืม
โดยยึดพระแก้วมรกตอยู่บนเส้นนี้พอดี
จนราหูพอดี
เส้นนี้พอดีเนื่องจากหนึ่ง ความเชื่อของพราหมณ์ที่ผนวกกับพุทธ
อืม
ที่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าอยู่เหนือกาลเวลา
อ่า
ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนกับเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าสิ่งที่พระแก้วมรกตอยู่บนเส้นนี้ เพราะพระแก้วมรกตคือพระพุทธเจ้าที่อยู่เหนือกาลเวลา
อืม
อันนี้ความเชื่อของพราหมณ์แล้วถือว่าเอาทุกความเชื่อมายัดกันเลยนะ
อืมอืม
หนึ่ง สองความเชื่อของพราหมณ์ที่ว่าด้วยเรื่องกำลังของราหู ที่มีพลังมากที่สุดในกลุ่มดาวเพราะราหูเนี่ยนอกจากว่ามีเป็นเชิงสัญลักษณ์แล้วยังเป็นเทพอสูรที่มีพลังงานที่สุดในกลุ่มดาวก็คือสามารถกลืนกินนู่นนี่นั่นได้
อืม
แล้วก็เมื่อไหร่ที่ราหูไปรวมกับดาวที่ให้คุณ
อืม
และราหูให้คุณก็จะให้คุณคูณสองถ้าราหูไปอยู่กับดาวที่ให้โทษและให้โทษก็จะให้โทษคูณสอง
โทษ คูณสองอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผังเมืองที่ตั้งอยู่บนแนวระนาบเนี่ย หมายถึงผู้นำน่ะอยู่เหนือกาลเวลา
อืม
ส่วนหนึ่งเพื่อให้ราชวงศ์เนี่ยไม่สาบสูญ
อ
ไปจากกาลเวลา
ืม
เราถึงยืนยันจากหลายๆคนว่า ราชวงศ์จักรีเราเนี่ยอยู่คู่กับสยามประเทศไปตราบนานเท่านาน ตราบนานเท่านานเลยเนื่องจากความเชื่อวางอยู่บนเส้นนี้
อืม
อืม
วางอยู่บนเส้นนี้ของความเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนตุลาซึ่งเป็นอริที่สุด
ค่ะ
ของดวงเมือง
ครับ
ในการวางเสาหลักเมืองลงไป แล้วเกิดปรากฏการณ์ราหูอมพระจันทร์กับอมพระอาทิตย์
กับพระอาทิตย์
เท่ากับว่าปรากฏการณ์นี้จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่เรื่องของการกลืนกิน
กำลัง อืม
กาลเวลาที่ร้าย ทั้งหมดของเมือง
อืม
ปรากฏการณ์ที่ร้ายทั้งหมดของเมือง ในเดือนตุลาเนี่ยเราอาจจะได้ข่าวดี เกี่ยวกับสถาบันค่อนข้างสูง ในปีนี้นะซึ่งที่ผ่านมา จะเกิดแต่เรื่องร้ายในเดือนนี้ของสถาบันตั้งแต่รัชกาลที่5รัชกาลที่9ก็มีเรื่องนี้ในเดือนนี้หมดเลย
อืม อืมอืม
แต่ในเดือนนี้ในปีนี้จะเป็นเรื่องดี
อืม
อาจจะเป็นเรื่องดีเราอาจจะได้เห็นอะไรสิ่งใหม่ๆหรือเราอาจจะได้ข่าวใหม่ๆที่ดี
อืม
เกี่ยวกับราชวงศ์เรา
อืม
ในเรื่องของเส้นพลังงานนี้
อืม
ค่ะ
แล้วเกิดปรากฏการณ์นี้ในราศีนี้ก็คือราหูเนี่ยมีพลังงานทั้งพระจันทร์และพระอาทิตย์ในราศีนี้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือเป็นข่าวดี
อืม
ค่ะ
แต่กูมั่นใจโหราศาสตร์ไทยทุกแขนงทายร้ายแน่นอนเพราะเขามองแต่ว่าราหูอยู่ในราศีนี้แล้วร้าย
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าเขารู้ว่าผังเมืองเราวางอยู่บนเส้นนี้นะโดยหวังพึ่งพุทธคุณของราหูดอกแบบนี้แต่ที่ผ่านมาราหูไม่กินอยู่ในราศีเมษครบทั้งจันทร์และอาทิตย์ไม่มี
อืม มีปีเนี้ยที่ครบอืม
เพิ่งเป็นในปีนี้และทุกช่วงการเปลี่ยนยุคของกษัตริย์
อืมก็จะมี
จะเกิดปรากฏการณ์นี้เสมอ
อืม
นี่คือความเป็นอภิมหาปราชญ์ของราชครูในสมัยก่อนที่เขาคำนวณเอาไว้
อืมอืม
เพราะพวกนี้เขาจะรู้ด้วยการหมุนไปตามกลุ่มดาวว่า ราชวงศ์หนึ่งรัชกาลหนึ่งจะมีกำลังเท่าไหร่
อืม
อ่า
รัชกาลจะมีกำลังอยู่ประมาณเท่าไหร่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 
ครับ
เขาก็จะวางเอาไว้โดยประมาณของเขา แต่การที่โดยประมาณนี่คือเขาต้องคำนวณกันแบบยิ่งยวดไม่เหมือนโหรสมัยนี้ที่คำนวณกันแบบง่ายๆแล้วก็พูดไป อันนั้นมันว่าในเรื่องของพระโหรหลวง
อืม
ไอเรานี่โหรอนุบาลโหรชาวบ้านศึกษาแต่เราก็ว่าไป ด้วยปรากฏการณ์เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลากันใกล้นี้ก็คือมีดาวเสาร์ที่เข้ามาขยับใกล้โลกซึ่งมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์
อืม
พลังงานตามหลักความเชื่อของศาสตร์ทุกศาสตร์ รวมถึงฮวงจุ้ยเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การก่อเกิดพลังงานใหม่ในเรื่องของโชคลาภ อย่างที่เราบอกมาเสมอตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เกิดเหตุปรากฏการณ์คีตะมายันพระอาทิตย์อยู่ใกล้อยู่ไกลที่ใกล้โลกแบบ เปลี่ยนยุคกันปัจจุบันเนี่ย เราพูดอยู่เสมอว่ายุคนี้เป็นยุคของการก่อตั้งพลังงานใหม่ๆขึ้นมา
อืมอืม
ทั้งหมด รวมถึงในช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ย มันเป็นช่วงของการที่ ห้าเทพโชคลาภก่อเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก่อเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทักษิณเนี่ยอาจจะเห็นผลของทักษิณอาจจะเห็นจุดนี้แหละ
อะไรกลับ
ถึงกำหนดให้กลับในช่วงเดือนสิงหา
อืม
อืม
พอหลุดจากนี้ไปปุ๊บเดือนหน้าก็จะเกิดปรากฏการณ์ดาวศุกร์ใกล้โลก ซึ่งมันเป็นดวงที่ส่งผลกับดวงเขาด้วย
แต่อาจารย์พูดก็ถูกนะเพราะว่าชอบเนี้ยโหนทั่วๆไปอะเขาจะบอกว่าทักษิณมาแย่ช่วงนี้มาไม่ดี
ดีแน่นอน
ไม่ที่คนอื่นส่วนใหญ่เขาจะบอกว่ามาถึงเป็นดวง
แล้วจะ
อะ
อ่า
ถึงขั้นตายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถึงขั้นตายถ้ามา
อ๋อมีรัก
ส่วน
แล้วจะเสียชีวิต
ใช่ไหมส่วน
ใช่
ใหญ่จะตีว่า
มีอาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่า
ดาวเสาร์มา
ยมบาลบอกกลับไม่ได้นะกลับมาแล้วเนี่ย
อืมก็เนี่ยเขาบอกว่าดาวเสาร์มันมามันก็เลยทำให้ไม่ดี
ใช่เขาบอกเหมือนว่ามาแล้วก็มาตายประเทศไทย
วิชาโหราศาสตร์ก็ส่วนวิชาโหราศาสตร์วิชาดาราศาสตร์ก็ส่วนวิชาดาราศาสตร์
อืม
จิตใจคนมันก็ส่วนจิตใจคน
อืมอืมอืม
เราเป็นนักศึกษาโหราศาสตร์นักศึกษาดาราศาสตร์เราต้องวางใจเป็นกลาง
อืม
เราต้องไม่เอียงไปซ้ายไม่เอียงไปขวาว่ากันด้วยหลักการอย่างเดียวดวงชะตากำเนิด
อืม
พลังงานจริงพลังงานโลกพลังงานประเทศ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปยึดติดใครก็อย่างที่บอกอ่ะ คือช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นของเทพโชคลาภในวิชาของอาจารย์
อืม
ซึ่งมันจะก่อเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ใครที่เคยเสียมันก็จะดีใครที่เคย เสียแล้วมันกบเงียบไว้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาในยุคนี้มันจะกลับขึ้นมาแบบเด่นชัดรุนแรงเลย
อืม ตามที่อาจารย์พูดตอนต้นรายการเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้ใช้พลังงานเทพโชคลาภเนี่ยก่อนคนนั้นได้เปรียบ
อืม
อืม
คนนั้นได้เปรียบเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีพิธี จุดตะเกียง5เทพโชคลาภ
ค่ะ
ในวันที่31สิงหา อีกไม่กี่วันนี้แล้ว
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
อืม
ถึงบอกแล้วไงอาทิตย์เดียวแล้วก็ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยที่กองอยู่เนี่ย
อืม
วันพฤหัส
อันนี้คือ จำนวนคนที่รับ
ฮะรับแค่นี้เหรอ
หูมี รับแค่นี้
แค่นี้
อ๋อหูมีแค่นี้ก็รับแค่นี้
เนี่ยจัดไปให้มึงครบเรียบร้อยเลยมีเท่านี้แล้วเดี๋ยวก็นั่งเสกตั้งแต่วันนี้เลย
โอ
โอ้โห
จะเขียนแล้วก็นั่งเสกตั้งแต่วันนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ชื่อมาก็จะเขียนแล้วก็กลับมาตั้งคือกูกลับมา
้
อืม
เพราะกูจะตั้งนั่งทำพิธีกูกลับมา
ต้อง
อืม
ก็คือจะมีสาร
เขียนชื่อในฮูให้เขาเหรอคะ
ไม่
อ๋อ
ก็เราเองก็ต้องเขียนกระดาษที่จะแปะตะเกียงมาให้กูดิ
อ่าอ่าอ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วก็
แล้วเขียนงี้เขียนชื่อปุ๊บก็ใช้ได้เลยดิ
ได้เลยไงก็ต้อง
ก็เหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์แค่
ก็เหมือนเดิมก็ป
มันต้องทำเลย
ลงชื่ออ่าอ่า
ริ้นแล้วก็ส่งให้อาจารย์
มันต้องทำเลยก็คือ step มันก็จะมี3 step เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมอ่า
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากมัตสยาเนี่ยมันมีคนอยู่หลายกลุ่ม
ใช่
คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนที่อาศัยด้วยตัวคนเดียว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คนที่อยู่กันแบบครอบครัว
ค่ะ
อืม
มันมีหลาย step เราก็เลยจัดตะเกียงให้ได้ทำได้ทุกคน
ครับ
แต่ก็จำนวนจำกัดนะเพราะมีเท่านี้แหละไม่มีแล้วด้วย
ก็มีแค่นี้อ่า
อืม
หมดก็คือหมดต้องตัดยอดกันไปเลย
อืม
หนึ่งตะเกียงก็จะได้2แผ่น
ค่ะ
รอบนี้หนึ่งตะเกียงจะได้หูกลับไป2แผ่น
สองแผ่น
จะได้หูกลับไป2แผ่น
ค่ะ
หูผืนบนน่ะใบเล็กเนี่ยเป็นเทพโชคลาภปางบู ก็คือ เน้นไปในเรื่องของเงินลับๆทั้งหมด
อืม
ที่เราจะได้
อืม
ลากลอย
ที่เราจะได้แบบรุนแรงใน4เดือน
อืม
อ๋อได้4 เดือนแรก
4 เดือนรุนแรงแน่นอน
ค่ะ
อืม
กับหูเปิด8ทิศก็คือ1ตะเกียงจะได้2หู
อืม
1ตะเกียงแล้วก็3ตะเกียง3ตะเกียง 3ตะเกียงเนี่ยก็จะได้หูเทพเจ้าเตา
อืม
ค่ะ
หนึ่งหูแล้วก็หู เทพโชคลาภ เทพโชคลาภปางบูเนี่ย
ปางบู ค่ะ
อีก1ผืนแล้วก็เปิด8ทิศอันนี้ 3ตะเกียง
ค่ะ จ้ะ
สำหรับคนได้3ตะเกียงแล้วก็10ตะเกียง
โคตรเยอะ
เยอะมาก
10 ตะเกียงนี่คือแบบมึงต้องอัดกันอย่างรุนแรงมากก็คือจะได้เทพคือได้เทพโชคลาภ5ปาง
ห้าปาง
5
อืม
เลย
เทพโชคลาภทั้ง5ปาง ครบเลย5ปางเนี่ยไล่ไปเลยครบเลยก็คือเป็นเทพโชคลาภปางบูเงินลับๆเทพโชคลาภประทานพรเทพโชคลาภอวยพร
หนึ่ง สอง ใช้โชคลาภ
เทพโชคลาภประทานทองเทพโชคลาภประทานเงินเทพโชคลาภประทานตำแหน่ง
อ่า ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีหูเทพนับเงินก็คือหูบึงเถากง
เราเป็น
นี่คือดอกโก
อ่า
อันนี้ไม่เคยมีใครได้
อืม
เทพการค้า
อันนี้เป็นเทพการค้าก็คือเทพนับเงิน
ค่ะ
ก็คือเทพบึงเถากงแล้วก็ หูเจ้าเต่า
เจ้าเต่า
แล้วก็5ผีขโมยโชค ก็คือเอาทั้ง5ดิน5อิม5เอียง5หยางเอาหมดแล้วก็เปิด8ทิศ
แย่เลย ค่ะ
เยอะมาก
อันนี้สำหรับคน10ตะเกียง
โคตรเยอะ
10อันนี้เนี่ยเราแนะนำอย่างนี้ คนที่ทำการค้าเนี่ย ถ้าทำอยู่ที่บ้านจุดบ้านจุดบ้านด้วยจุดตัวเองด้วยจุดบ้านด้วย
ก็เท่ากับจุด20ตะเกียงเนี่ยอาจารย์
ก็แล้วแต่ก็คือแนะนำว่าถ้าทำการค้าที่บ้านเนี่ยให้จุดดวงตัวเองก่อนแล้วก็จุดบ้านด้วย
แล้วแต่ อืมจุดสองสองสอง
อืม
step
ส่วนคนที่ ทำธุรกิจเล่น ออนไลน์
อืม
แนะนำว่าให้ทำ10เลย
30 เลย
จุดตัวเองให้ได้10เลยเพราะว่ามันได้ทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ทั้งเกี่ยวกับเรื่องเทพโชคลาภทั้งด้านสว่างด้านมืดแล้วก็รวมถึงการค้าตัวเองด้วย
ได้หมด อ๋อ
แล้วก็รวมถึงโชคลับๆแล้วก็มีพลังงานที่แก้เกี่ยวกับคดีความด้วย
อืม แก้คดีความได้ด้วย
แก้เกี่ยวกับคดีความด้วยอันนี้ก็คือตะเกียงละพัน
อืม
โอเค
มันก็จะมีหนึ่งตะ
ครบก็ปิดเลย
ครบก็ปิดเลยไม่ต้องรอแล้วก็คือ
เพราะว่า
พร้อมส่งรายชื่อให้อาจารย์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไลฟ์บอกเดี๋ยวจะอัปเดตบอกว่าตอนนี้ยอดนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ยอดนี้ไม่ได้แล้วอะไร
จุดวันที่ 31ใช่ไหมอาจารย์
จุดวันที่ 31 6 โมงเย็น
31 6 โมงเย็น
สิงหานี่นะสิ้นเดือนนี้
สิงหาสิ้นเดือน 31 6 โมงเย็น
โอ้โห มีเวลา
วันพฤหัส
8 วัน9วัน
ใช่
ใครที่ดูไลฟ์สดนะ8-9วัน
ใช่
31นะสิงหา
ค่ะ
เออสิ้นเดือนนี้นะ
คราวที่แล้วจุดวันที่เท่าไหร่
แล้ว
ต้นเดือน
วันที่
11 11
นะ คราวที่แล้วที่เท่าไหร่
คราวที่แล้วจุดที่
วันที่5
11
เอ้ยวันที่ 11อ่ะ
คราวที่แล้ว
11 คราวที่แล้วจุดที่ 11
เออ 11 เออ11
ไว้อะไร
หวยออก11
เออว่ะเออเออจุด11ใช่
จำได้ว่า 11
อันนั้นส่วนใหญ่ยามพม่านะชอบออกแบบนั้น
ใช่
อ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่ยามพม่าชอบออกแบบนั้น
ใช่และที่สำคัญขอแจ้งนิดนึงนะคะ แจ้งว่า ส่งข้อความมาว่าจองแต่
อืม ยังไม่โอนตังค์
ยังไม่โอนเงินถ้าสมมุติหมดแล้วขออนุญาตตัดสิทธิ์
อืม อืม
เพราะว่ายอดน้อยจริงๆนะคะรอบนี้ยอดน้อยจริงๆอ่า
ไม่รู้ไม่รับรู้ทุกกรณีมีหน้าที่ทำให้อย่างเดียว
อืม
จ้ะ
อันนี้หูทั้งหมดจะส่งให้กลับไปทำเองนะ
อ่า
อืม
แล้วหูเนี่ยเอาไปเผาที่ เตา
เต้าครัว
ครัวถ้าใครไม่ถ้าอยู่คอนโดไม่มีเตาครัวก็ให้ไปเผาที่หน้าคอนโด
อ๋อหน้าคอนโดหรือระเบียงก็ได้
หรือหน้าระเบียงก็ได้
อ๋อหน้าคอนโดหรือระเบียงก็ได้แล้วแต่
หน้าระเบียงก็ได้ ไหว้ด้วยส้ม5ใบไม่ต้องใช้น้ำเลยใช้ส้ม5ใบ
ส้มห้าใบ ต้องจุดธูปไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องจุด
โอเค
ส้มห้าใบ
ไหว้ด้วยส้ม5ใบ
อืม
ไม่ต้องจุดธูป
อืมได้ค่ะ
หมายถึงโชคลาภจากธาตุทั้ง5วิ่งเข้าหาเราอย่างรุนแรง คนอยู่คอนโดเนี่ยมีสิทธิ์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
คนอยู่คอนโด
ถ้าไหว้แบบนี้นะถ้าไหว้10ตะเกียง คนอยู่คอนโดมีสิทธิ์ถูกหวยรางวัลใหญ่
ถ้าทองเยอะ
โอเค
ๆกับอาจจะ
10%นะคะ
หุ้นอะไรที่เล่นๆไว้เนี่ยอาจจะขึ้นแบบปี๊ดเลย
อืม
หรือไอ้หุ้นที่ตายๆที่อาจจะฟื้น
อืม
กลับมา
รุนแรงเลย
กลับมา
ถ้าในระหว่างที่จุดไปแล้วแล้วมันขึ้นตุ๊บๆๆเนี่ย ให้รีบตัดสินใจขายทิ้งเลย
ให้รีบขายเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่เพราะมันจะอยู่แค่4เดือนแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมันจะลงมันจะขึ้นมันจะลงและอย่าไปรอมันขึ้นสุดเพราะเราไม่รู้มันจะขึ้นสุดวันไหน
เออเพราะเราไม่รู้อยู่แล้ว
ใช่
ถ้าแนะนำว่าถ้า หลุดทุน
ขาย
ให้ขายไปเลย
อย่าไปเสียดาย
อย่าไปเสียดาย ถึงแม้ขายแล้วราคาขึ้นก็ช่างมัน
ก็
ทำใจว่าเอาทุนคืนมาก่อน
อ๋อเอาแค่นั้นก่อนนะ
เอาทุนคืนมาก่อนทุกอย่างเนี่ยเอาทุนคืนมาก่อน
อืม
โอเค
อ่ะโอเคใครที่สนใจจุดตะเกียง ห้าเทพโชคลาภครั้งนี้ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้คนที่ดูไลฟ์สดอะมีเวลาอยู่8วันนะครับส่วนคนที่ดู
จ้ะ ถูกต้อง ใช่
YouTube เนี่ยไม่รู้มันจะเหลือหรือเปล่าก็เลยไม่กล้ารับปากว่าเหลือกี่วันเพราะว่าออกวันที่6
4 วัน สองสามสี่ใช่
4 วัน เหลือ4วันแต่ว่าไม่รู้ยอดมันเท่าไหร่เพราะว่า
อ่ายังเหลือไหม
อาจารย์อ่ะเขามียอดจำนวนจำกัดจริงๆเพราะเนี้ย
ใช่ค่ะ
แกไม่ได้บอกยอดอย่างเดียวแกเอาของเข้ามาให้เราดูเลยว่าโหกูมีแค่เนี้ย
ไม่ดูด้วย ถูกต้อง
กูรับได้แค่นี้นะครับใครที่สนใจก็รีบจอง
ถูกต้องค่ะ
ใช่ถ้าเกิดไม่ให้ดูมันก็เอามาอีกไง
นะครับ ต้องรีบจองแล้วจากที่น้องเป่าแจ้งไปเมื่อกี้ในไลฟ์สดว่าคนที่จองเนี่ยก็ขออนุญาตถ้าใครจองแล้วยอดมันเต็มยังไม่ได้โอนเนี่ยเราต้องขออนุญาต
ขอตัดสิทธิ์ก่อน
เพราะอาจารย์เคยบอกว่าใครโอนก่อนได้ก่อนไปเพราะตอนนี้ยอดมันน้อยจริงๆนะครับส่วน
ใช่ ใช่ค่ะ
step ในการจุดอ่ะเดี๋ยวน้องเป่าสรุปอีกทีกันมีกี่ step บ้าง
อ่ะ ได้ค่ะก็จุดตะเกียงห้าเทพโชคลาภนะคะก็จะมีหนึ่งตะเกียงก็จะได้สองหู
อืม อืม
นะคะสามตะเกียงจะได้สามหู 10ตะเกียงจะได้
อืม โอ้เยอะเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9
เก้าเก้าหรือ10
1 2 3 4 5 6
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับเลย
7 8 9 9
เจ็ด เก้าอ่ะมาอาจารย์บอกให้นับเลย
9
นั่นแหละนับให้ดูไปเลย
9
อ่ะ
มันจะมี5 เทพโชค
หนึ่ง
1
ลาภ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
2 8 9 ได้9คนที่จุดจะเพียงได้9คูเลย
แปดเก้าโอเค อ่ะโอเคได้เก้าหูค่ะ
เยอะที่สุดที่อาจารย์เคยจุดมาแล้วให้ไปเนี่ย
ใช่แล้วและทั้งหมดนะคะที่แม้จะเป็นหนึ่งตะเกียงสามตะเกียง10ตะเกียงให้ไปเผาที่เตาครัว
หน้าเตาครัว
หรือระเบียง
หรือไม่ก็ระเบียงถ้าเป็นคอนโดอยู่ภายในของที่หน้าคอนโดหรือระเบียงก็ได้
รอบนี้เอาไปพกไม่ได้นะ
รอบนี้ห้ามพกเลย
รอบนี้
ต้อง
ห้าม
ใช่ไหมอาจารย์
เผาให้ไปเลย
พกเลย
ได้ปุ๊บรีบเผาเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ห้ามเอาไปเก็บไว้พกไม่ได้ต้องเผาไปเลย
แล้วก็ บูชาด้วยส้ม5ใบ
ใช่แต่ถ้าใครไม่มีเตาครัวก็เผาที่ไมโครเวฟก็ได้
นะครับ แล้วก็ส้ม5ใบนะ
ใช่ค่ะ
ส้มที่กินให้หมดเปลือกทิ้งไหนก็ได้
ต้องกินไหว้วันเดียวแล้วกินให้หมดเลยอาจารย์
ต้องกิน ต้องกินให้หมดและไล่กินให้หมด
อ๋อต้องไล่กิน
อย่า
อ๋อ
ให้หมด
ให้คนอื่นกิน
ห้ามให้คนอื่นกิน
อย่าให้คนอื่นกินเพราะจะไปขโมยโชคเรา
ใช่มันจะเอาโชคเราไป